ขอคนพร้อมรีวิวนะคะ ลูกค้าเฟิร์นขอคนที่ดำจริง ๆดำกรรมพันธุ์เลยใส่ตัวใดก็บ่เคยเห็นผลเลย ผิวแบบดำแดงดำจากการตากแดดเฮ็ดงานตากแดดนะคะ ผิวไม่แดดนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าใครใช้ตัวไหนไม่เห็นผล ลูกค้าดูผิวแม่ค้านะจ๊ะผิวเนียนมากผิวผ่องผิวออร่าเลยนะคะ ตัวนี้มันจะไม่ใช่บีบีพอกขาวนะจ๊ะแม่ เห็นขาวแบบนี้คือมันขาวจนเห็นเส้นเลือดแบบนี้เลยไอ้แม่พูน่ะ ใครที่น้ำเหลืองไม่ดีนะคะล่อห้อยยุ่งกัดนิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นแผลเป็นเป็นรอยแผลเป็นหน้าท้องแตกหน้าท้องลายนะคะรักแร้แม่ค่ะเนาะจากเป็นเส้นดำๆแม้ตะกี้แม้เป็นเส้นเหมือนเป็นขี้ไคลนะคะ ตอนนี้คือขาวจ้วบเป็นเส้นแบบเป็นแค่รอยพับสีแดงๆลูกค้าคือมันดีมากนะคะเฟิร์นขอคนที่พร้อมรีวิวพิมพ์พร้อมรีวิวใต้โพสต์นี้ด่วนๆตอนนี้ร้อยคนแรกเท่านั้นนะคะ ลูกค้าแล้วรีบแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในแชทได้เลย โอนก็ได้ปลายทางก็ได้นะคะ จัดโปรโมชั่นเป็นราคาโปรรีวิวสำหรับคนที่ดำจริงๆเท่านั้นคนที่ขาวอยู่แล้ว อย่าเพิ่ง เอฟ นะคะ ราคาโปรนี้ผ่านไปก่อนนะ ให้คนที่เขามีปัญหาจริงๆก่อนนะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่ามีหลายคนมากนะคะที่แบบว่ากลับมารีวิวนะคะ แม่ค่ะป๊าดหนูใส่มาหลายตัวแห้งหนูจนไม่กล้าซื้อครีมแล้ว หนูใช้จนท้อนะคะ หนูเห็นรีวิวเยอะมากพอเข้าไปใส่แล้วมันบ่ขาวอีหลี พอมาเจอหัวเชื้อฮานาเซตนี้นะคะสามวันสี่วันผิวใสขึ้นเจ็ดวันผิวเห็นเส้นเลือด ลูกค้าบอกเลยว่าแบรนด์ไหนที่พี่เคยใช้มานะคะทำให้พี่ผิดหวังมามากแค่ไหน พี่เอาเซตนี้ไปใส่เลยนะคะ ไม่ดีแล้วมาด่าแม่ค้าได้เลยนะคะ ไม่เห็นผลเฟิร์นโอนเงินคืนให้นะคะด่วนๆเลยพี่จ๋าพิมพ์พร้อมรีวิวแล้วรีบทักแชทส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรในแชทด่วนๆเลยร้อยคนเด้อร้อยคนนะจ้าเหมือนแล้วเหมือนเลยจ้า